ตีแล้วล่ะ
น้องนางแก้วแววตายอดสง่าพ่อแม่สุขเสียงไว้ในนี่สันสาย หรือแม่นหุงใหญ่หายมันมาต่อยตีกองนางตะยมมานาไหลลังลงลิ้นย้อย โอ้ยหุงเอ้ยสันมึงมากินตอนบักผีเย็นหุงใหญ่
ละ
ข้าสิเป็นยาทอง
เอาทีละ โอ้ยโอ้ยอย่างก่อนเห็นมุ้ยก่อนที่เพิ่นมาเออนี่ล่ะลองมาดูรูปไปเยี่ยมลิ้นเสียงนั่งดูล่ะ
เออ เอา
มันสิไปได้ยุ่ยเนี่ยมันสิได้
โอ้ยหุงเอ้ยสันมึงมากินทอนบักผีเย็นหุงใหญ่ ข้าสิเป็นยาทองเส้นทอนยาสินาง หุงเอ้ย
นี่
บ่จักว่าแม่นคนน่ะนะเนาะแม่คำแรก
ได้ยินเสียงแปลกดังวี่วอนถึงหูตามที่สัญญาจับว่ามันคนจริงแท้ เขาก็ท่วงมือนาว เออ
ใส่
ฮะ
ขันใส่
เออ
บ่
บ่ได้ปาก
ตีอีกเด้ตีอีกตีสองเราแหมเออ
เอ อ
เสียง
ตีอีก
เขาก็ท่วงมือนาวตีกองซ้ำอีกพระบัดเจ้าเตรียมตั้งแต่งการ
กลองซ้ำอีก ตื่นรวด
ตึง
เออ ตอนไปตองซ้ำอีก
โอ้ยหุงเอ้ยมึงมาต่อต่อยตองสองเราอยากกินหยัง
เออ
กูบ่แพ้งชีวาสร้างล้างลือแล้วเสินมึงมากินทอนอย่ามาตีหลายเรา พอกูตายจากแล้ว ยังข้างตั้งแต่กู เอ้ยหุงเอ้ย
อันยายจำได้บ่ต้มเขาจะกิน
เอาสิสรุปให้สลับกัน
เออ
ให้สลับกันให้คุณแม่เขียวเป็นอันหยังเกาะ
อาที่
เออนางอาคีคุณแม่มาเป็นนางคำกอง
แม่ใหญ่
เออ
แม่ใหญ่
ครับเป็นแม่ใหญ่
มันจะสมนะอายุเรา
เออ
ไม่ขึ้นมาดอก
เออ
เออ
เนาะ